ฟังนี้ฮิตจ้ะ <coughs> เฮ็ดจังไดเนาะจังสิได้ล่ำไล่ฝนบ่ให้ฝนตกได้เนาะยายเนาะ เอาละฮะนี่ล่ะก็ฟังเด้อเจ้าคนพอสัตตามือได้เป็นละเวลาทำบุญละคนพอได้ละมาท่านเขาห่อเจกใจปัจจัยนึกกับอะไรใจใส่สัตตาเกกาได้พร้อมเพียงยังหนาโดยนมบดตาได้ไปจ้างชนะสิแปลพันส่วนลำมือนี้จากสีมวนหรือบ่วนดีสัวเพียงใดจากกาสิสาหรือไว้สีเสร็จเด็ดขาดขออย่างเดียวก็อย่าได้ประมาทปล่อยดาตีเตียนฉันกับว่าฉันเลียละพอไปพออยู่หา <coughs> วะนะ ว่ากันหาได้ไปก่อนเต้นนั่นหาได้ไปบ่ได้ไปอยู่จูมเอาอยู่วัดพุนตี เอาละฮะนี่เมื่อนี้สัตตาแต่ได้ทำทานแจกใจงานส่วนตู่ทุกไปแต่ก็เสียสละให้ประสงค์ต่างส่วนบุญทุกคนนอนี่ก็บังสู่ผุนบันพ้นสุคติบุญละเริ่มไปแม่นแม่นและสวรรค์บ่สบายหายอ่อนหายอ่อนเมื่อได้คนมาตอนห่มกันนั้นเด็กบ่ละว่าเด็กหนุ่มหน่อยไปรุ่นแก่ชราทุกคนนอนี่ก็มงมาดาบังว่ามาสดาบพอละจำนวนสินทรัพย์สลาตั้งไปเร็วตอนกลางเว้นก็ได้ฟังหลวงแก้วครับพระองค์เทศโปรดคือเพิ่นเทศโจทย์แก่แสดงเรื่อง ยกท่องขาวทำไม คือละเปเทศโจทย์แก่แสดงเรื่องบาปบุญวันเศร้าบุทุกโลได้ฟังภาคปฏิบัติเช่นละปัญหาโรคตั้มเปรียบไปเฉลยอ่างแนวตั้งมาให้พอจิตใจเฮาสว่างมีศีลท่านภาวนากะได้โยกคืนอาไปทั้งเก่าปองนิพพานสาธุชนทุกตานมุกประโยชน์ตามบุญโทษหรือคุณแนวในทางตาบ่แค้นคอยซะ โทษหรือคุณแนวใดศาสนาสอนไว้ลำสมัยเดียวนี้ก็มีตั้มเลือโลกยกหลักทำขืนอ่างคงลู่สู่อันว่าละดีเป็นบันนาที่หมอลำก่อนผู้ละที่มาบริการอย่างเกินยืนตู่โตตะโตกันสามลำกันงานเสียบตามละสัญญาว่าจางสองข้างโคบคันหนึ่งคือเพิ่นละผู้นั้นละปีปากเจนจัดคุณสมบัติการรับกบาเจนเห็นแล้วว่าเพิ่นกันลำหล่อสมองเปียวเฟียวอยู่เรียนนักปราดผู้รูปเคยสีนับคะแนนในผืนโลกแรงแควนเมื่อตะวีปังมาโรดสุดเด้อพอสุดเด้อแม่สุดแต่ผลบุญกับเสนบนำเอาไว้ผู้ลังคนกับเบิ่งเอาคือฝ่ายบางคนพอประทานเป็นบ่บุญสินนั่นบารมีเพิ่นสักกะทำไว้อะไรกะทำไว้ฮาลา มันเป็นตะล่ำต่อได้อีกอยู่ตีแม่ กันลงนี่สิพากันหนีบ่เอา กันลงหยุดพักไว้กันสิพากันหนีจากหมอลำปจิมือสิได้ลำไม่แต่เจ้าภาพฟังกันสิบ่ไหวเด้เนาะแม่
เกี่ยวซะเกี่ยวเกี่ยว
โอ้ย เกี่ยวสัพพนะ เกี่ยวได้จังไหนล่ะฝนตกป่านเนี่ยเอาแย่สู่ไปน้ำกันสู่ไปน้ำกันลาเกี้ยวจังสี่ตัวสมัยตะกี้กะล่ำไม่พี่น้องบ้านย่างล่ำกะล่ำฟัง มีแต่ตะแค้นจังสี่ล่ะ มักจังหยังเนี่ยพี่น้องบ้านย่างเนาะแม่บ้านไหนก็แม่ ตาพัดหูหนวกบ่ได้ยินบางไหนก็จะ เศร้าซะก่อน เต้นไปขอน้ำแม่ขั้วโยมันแห้งขึ้นแล้วซื้อว่าเปิ้นสิโจมขาเต้นมาได้แต่ละขา
ลำยังกระซำมาแต่เกี่ยวปะ
ละ หมอลำผู้ใส่ขอเกี่ยว เอาไป เกิดจังไดได้เกิดมาเป็นหมอลำแล้วเนาะแม่เนาะ แต่ว่าอย่าแห้งกว่านี้เด้อ เอาละฮะนี่กะฟังเด้ออมละกะฟังเด้ออมกะเข่งกลุ่มสมเด่นอาหวนซ้อนสาละนอพี่เตสาโอละเรหวนแค่น้อยไอ้นอละผู้ใดอ่อนแอละน้อยอ่อนแอละผู้น้อยอ่อนโอ้ย ก็จะเป็นมาอยู่ใกล้แท้ เด่นนอละ
ข่อยบ่มีมือข่อยเอาแอวเอา
หน่อยเอ้ยนอละผู้ใดอ่อนเด่นละน้อยอ่อนเอ็นละสิเมนแฟละเขาผู้สาวลำวงไว้ตามาพี่บุญของข้าพระลาตูไก่เน่บุญของข้าพระลาตูไก่เน่มาถ้าแม่พี่ข้ามาดำให้อุ่นใจ รับอะไรขอกะบอเป็นอย่างไปเอาข้ากั้งจ้อง รับอะไรขอกะบอเป็นอย่างบาแต่เจ้าบ่สั่งให้คอยลำวงนำบาแต่เจ้าบ่สั่งให้คอยลำวงนำหรือเจ้าอยากกินแกงพำหรือเจ้าอยากกินแกงพำต้องให้หมอนี่ก่อนบ่มีหอมน้ำหมู หรือเจ้าอยากกินแกงพำแล้วจะไปหาดำไม่หนอมาให้กินละหากใดวันละพระวันศีลหากใดวันพระวันศีลนะเราไม่รูปตีนยามเศร้ายามแรงสิแพงแพงไว้ละสิแพงแพงไว้สิแพงแพงไว้เบิกเลือตาสองหน่วยสวยเดโนเจ้าผู้สวยอยากเจียบตาละตินวังคอไปบ่ออกไปข้างนอกไปบ่เดี๋ยวถามซื่อๆ สิเฝ้ารูปแท้แน่แท้ แต่ตะยานฝนกับพ่อแห้งอยู่ <laughs> สิไปน้ำกันบ่นี่ ไปบ่ออกไปข้างนอก
ไปอยู่ออกไปข้างนอก
เฮ้ยหมอลำผู้ใส่จะได้จะมาใจง่ายแต่แม่ ไปบ่ออกไปข้างนอกไปบ่ออกไปข้างนอกจะให้เจ้าตัวของมาไหลแดงจะให้เจ้าตัวของมาไหลแดงข่อยบ่แจ้งข่อยเว้าอีหลีเอาบ่
โอ้ยเดี๋ยวว่ามันแนวอื่นเอาแนวอื่นซะ
บัดนั้นคือว่ากูอยากตายเป็นหมาเด้บัดนั้น เอาไปก็ได้คือว่าสั้น
มันแมนอยู่ก็สมมุติเนาะ เอาของจริงของจริงของจริง
ของจริง ไปบ่ออกไปข้างนอกจะให้เจ้าตัวของมาไหลแดงจะให้เจ้าตัวของมาไหลแดงข่อยบ่แจ้งข่อยเบาอีหลีข่อยบ่แจ้งข่อยเบาอีหลีขั้นวงเรามีกระเบาเล่นเสือลือแหล่บ่สาวต้องคนละกันลือแหล่บ่สาวต้องคนละกันคนมีก่อนเกกามาค่ะยาปันคนมีก่อนเกกามาค่ะยาปัน คุณพ่อผู้ช่วยไปหาเต้นได้ไปจ้าไปหาเต้นได้ไป เอาละฮะนี่ละว่าซ้ำบัดนี้ซ้ำบัดนี้ไปเรินดงดันป่าซ้ำบัดนี้ไปเรินดงดันป่าโอ้ยอ้วนซ่อนเดโนซื้อเจ้าภาพกับเปี้ยใส่กันเบิดแล้ว สมบัตินี้ไปเดินดงรันป่าปารับดาแตงอย่าปารังเนินยามนำหมอกโยยืนยังทางไปในไผ่เขียวโคเกินสูงคอยละผู้รอยดงดาปาเดินเดียวรันดงมงมัดเบียงมองไม่โมกนาขึ้นไปโคกะแม่นปาวาแม่ละปาวากะแทงว่าเพียงซาบสาลาปินเดละแม่นก้อนลำแม่ละก้อนลำว่าเพ่งลงไว้นะไม่ดอกอะไรหอมนิ่มหอมนวลดอกอะไรหอมนิ่มหอมนวลกลิ่นบานมาเดละแม่นเชชวนละก็ละใจของฉันเพื่อสถานเท่าว่าละแก้วงามอารามตาบองดูซักเดละแม่นกูนาสอดสอยสอดตะแบตะปูมาแรงสอดสอยเสยโสมานฮาเนียอานาผู้เปิดบทนี้ปาริไปบทไม่เปิดบทนี้ปาริไปบทไม่มาได้ยาพวกตละเปลาบันวันเดินคันนั่นแล้วละสิปาใจเขาภาพใจเขาเดินดอกกระชมเราภาพใจเขาเดินดอกกระชมเรากะไม่เราแรงละกะลมตีละพินหันจักทีนั่นเอินสั่งลุงตาจักทีนั่นเอินสั่งลุงตาละสินหากุนในดวงไก่เขากวางหอมมาละระละเป็นในดาวในดาวผู้รมใช้หอยห่วงหอมในซองละละเป็นโอดเอาโอดอาการิงเจ้าบ่ลืมเดี๋ยวเบิ่งนั่นละกะฟ้ามืดครึมฟ้ามืดครึมมันบ่มืดเซื่อๆละมันตกพร้อมแล้วแม่ แม่นบ่เจ้าว่า
บทหยังดอกก็ฟังอย่างเดียวก็มวนอย่างเดียวนะมันนี่
มาตะฝนฝ่ากับลมยามาเด้อผู้ใดล่ะผู้ตายมูเนี่ยแม่เอ้ย ไล่ซื้อผู้ตายจะได้มาหลายเถอะ
ตั้งแต่ล่ำนะแต่ล่ำมา
อีพ่อบุญอีแม่บุญ
แต่ล่ำมามันนี่ข่อยมวนที่สุดในโลกเลย
ม่วนแล้วถือกล้องยุทธถือพูดนะพวกเขาเปียก เดี๋ยวบ้างนั่นละกะฟ้าเมื่อเกิมฟ้าเมื่อเกิมปีไม่แถมถึงป่าเมื่อเกิมปีไม่แถมเธอไม่ห้างห้างไหลอาดลงน้ำพื้นนี่เกินเวลาเปิดติดแต่ละใช้มาดกะท่านั้นละปะกาเด็กดาบะเข้าผู้พองผู้เดียวเบิ้งนั่นละกะรกอีจูรกอีจูจีสอบไฟตอมสมรุนเดิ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 นละเดิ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 นเดินในเด้อเบิ้งเสียงมาละกะกะดีนะละกันอ่องพองเด้อเมละกะนาสัตว์ล้วนในหลงกามเกลือนเดือน11แม่นล่วงเอาดาวจ้อยบ่ไปเดี๋ยวเบิ่งไม่มีลมยองลมตีเดียวเบิ่งไม่มีลมยองลมตีไม่ลมมีลมพัดลมมีลมพัดละดอยดงคอยมีเรือเมียลมไว้ลมตวงลมต่อปารำเพื่อนเลินเดียวลมลมต่อปารำเพื่อนเลินเดียวไปคนเดียวไม่จ้อยค่อยสู่บ่เห็นละกะสีนานวลแค่ละส่วนไว้โกนพอนั้น นะ ว้าว สมาเถือบเฮียเถือบแห้งแต่เห็นว่าตุกไข่เถือบบ่ได้ก็ได้ อ้าวเดี๋ยวให้ปรึกษากันก่อนบัด เฮากะสิลงไว้ทนตัวเนาะ คนเบิดอำเภอมาเบิ่งคนสามคนหนึ่งนะ
เอ้ย
ก็ไปตาลงอยู่ขันบ่ลงเขาจะได้ตีกับหมอลำผู้ชายอยู่
แม่ เอาเดี๋ยวสิหาวิธีการแก้ไขจากบาทสักก่อนเด้อแม่เด้อเพราะว่ามันแห้งขึ้นนะคะจากกันห้าเอาเต็นขึ้นมาได้กะเดี๋ยวสิบอกให้ทีมงานเอาเต็นขึ้นมาเนาะแม่เนาะเพราะว่ากระแสไฟกับอัน น้ำมันบ่ถือกันปานใดเนาะคุณแม่ผู้ใหญ่เนาะหาช็อตมาหาช็อตหมอลำผู้ชายนี่ <coughs> รับผิดชอบบ่ได้เด้ข่อยบ่รับผิดชอบเด้พ่อเจ้าภาพก็รับผิดชอบบ่ได้เด้ฮะ <coughs> ป้านี่ล้มขออนุญาตพักไว้จักหน่อยสักก่อนเนาะแม่เนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวหาวิธีการแก้ไขสักก่อนจ้า พี่น้องไล่สดกับเบิ้งไปเรื่อยๆนี่ล่ะจ้าเบิ้งสายฝนนี่ล่ะ